สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริกรโพคำค่ะ รหัส 67332423006 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมยุรฉัตรสลาวันค่ะ รหัส 67002423005 ค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหารูขุมขนกว้าง ผิวมัน แต่งหน้าแล้วหน้าไม่ติดทน เครื่องสำอางหลุด เครื่องสำอางเยิ้มนะคะ วันนี้นะคะเราขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย เป็น Mille Snail Bright Primer SPF 15 PA บวกบวกนะคะ เป็นที่สุดของ primer เลยค่ะ ที่จะช่วยบำรุงผิวเบลอรูขุมขน ช่วยอำพรางผิวและปกปิดรูขุมขน ช่วยให้เมคอัพติดทนนาน เผยผิวเรียบเนียนกระจ่างใสสุขภาพดี มอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหน้า เนื้อครีมเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังช่วยกันแดดด้วยค่ะ
สกัดของ Primer Mille ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเป็นคอลลาเจนนะคะ สารสกัดขาวแล้วก็ข้าวบาเล่นะคะ แล้วก็ยังมีเมือกหอยทากอีกนะคะ เป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ Primer Mille นะคะ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะคะ CJ Primer ตัวนี้นะคะของมิลเล่สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น CJ หรือว่าบูธวัตสันนะคะ มีทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งแบบซองแล้วก็แบบหลอดนะคะ
ใช้ดีบอกต่อเลยค่ะ ตัวนี้ช่วยเบลอรูขุมขนดีมาก ช่วยยกกระชับหน้าแล้วก็ช่วยทำให้ หน้าไม่เยิ้ม หน้าฉ่ำมากเลยค่ะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ อย่าลืมไปหาซื้อ ไพร์เมอร์ Milleabeaute กันนะคะ ใช้ดีบอกต่อเลยค่ะ